โอ้โห กล้วยใหญ่มาก ดูดิ ใหญ่ ใหญ่ใหญ่จริงเท่าแขนเลยเนี่ย พี่เขาขายหกสิบบาทเอง ใหญ่มาก เยอะมาก คุ้มจริง ถึงแล้วอุทยานแห่งชาติ
ข้างไหนวะเนี่ย
ทุ่งแสลงหลวง
อ๋อไม่ต้องไปจ่ายตรงนี้
อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง นี่อากาศเย็นสบาย คนกางเต็นท์วันนี้ก็เยอะเหมือนกัน แต่คนเขาก็กำลังแบบเตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วแหละ วันนี้เรามาแคมปิ้งที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะคะทุกคน อันนี้สภาพเต็นท์ของเรานะฮะ ง่วงนอนด้วย <laughs> อ่า นี่ไงสภาพเต็นท์ของเราเนาะ นี่จะเป็น tarp เนาะ แล้วก็วันนี้เราผูกเปลด้วยเนาะ ส่วนห้องน้ำมันอยู่ไกลมากนู่นเลยนะ ก็เลย ติด ห้องน้ำ อืม แล้วก็อันนี้ อันนี้จะเป็นเต็นท์นอนของเราเนาะ เต็นท์ห้องน้ำกับนอนก็ให้มันทะลุกันอย่างนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันจะได้แบบ มันต้องเดินไกล นี่ อันนี้รถของเราอยู่ตรงนี้ อากาศตอนนี้เย็นมากเลย น่าจะประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศา ถ้าจะอาบน้ำก็ต้องอาบตอนนี้ กลางคืนหน่อยมันก็น่าจะไม่ไหวค่ะ คนก็เริ่มทยอยมาแล้วแหละ ถ้าเช้าๆตรงนี้ก็จะมีหมอก อืม ตรงนี้จะเป็น ล้างภาชนะ โอเค ตรงนี้ล้างภาชนะได้ อืม ไปตรงสวนนะทุกคน ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงห้าสิบแปด เนาะ อุณหภูมิที่ สิบเจ็ดจุดสอง องศา ไม่น่านะ หนาวชิบหาย หนาวมาก ท่ามกลางอากาศหนาวนะครับทุกคน สิบเจ็ด องศา เรามาต้มไข่กันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ฟอง เทน้ำลงไป โอ้ My breakfast when I was camping. This one. Milk and granola. วันนี้มาเที่ยวทุ่งแสลงหลวงนะคะทุกคน นี่ ตรงนู้นจะเป็นลานกางเต็นท์ อากาศตอนนี้แบบโคตรดีเลยอะขนาดเกือบเที่ยงเลยนะ ประมาณ ยี่สิบ องศา
ของอุทยานคน
คนเยอะไหมคะ
มาซื้อของ
เยอะอยู่นะครับ
เยอะใช่ไหมตอนนี้ก็ยังมีอยู่ไหม
ผักอันนี้สิบบาท
มีครับ
วันนี้เราจะมาซื้อสับปะรดเพิ่ม แต่เหลืออยู่แค่นี้ อันนี้สิบห้าบาทสี่ลูก แล้วก็อันนี้ถุงละสิบบาท แล้วก็เราก็ซื้ออันนี้เพิ่มนี่สี่สิบห้าบาทแม่งโคตรถูกเลย อันนี้จะเป็นที่ทำการไปรษณีย์เขาค้อนะฮะ แต่ว่ากางเต็นท์ได้ด้วยเหมือนกันเนาะ นี่ เดินไปทางนู้นหน่อย วิวมันดีนะ แต่กลางวันอากาศมันร้อน อุ้ย แต่ว่ามีที่จุด มีที่จุดพ่วงปลั๊กไฟด้วยนะ อ่าสุขาตรงนี้ หกเจ็ดสองเจ็ดศูนย์ วิวมันดีนะ เนี่ยจะทำเป็นช่องๆเลยอะ อันนี้น่าจะเป็นเต็นท์ของอุทยานนะเอ้ยของ ไปรษณีย์แน่เลยนะ กว้างนะ จุดกางเต็นท์ของเขา ห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้ นี่ตรงกลาง เดี๋ยวไปสำรวจห้องน้ำก่อน เจนเทน อ๋อห้องน้ำเขาดี จะเป็นห้องอาบน้ำ โอเค คืนนี้เรามากางเต็นท์ที่ภูสมิงแคมป์นะครับ ที่เขาค้อ เราก็ดูรีวิวมาตั้งนานเลยนะ ที่ลานนี้ อากาศเย็นสบายมากเนาะ เราก็จะอยู่ลานที่ที่เป็นลานส่วนตัวข้างล่างหน่อยเนาะ นี่ ห้องน้ำก็จะเป็นจุดนี้ที่เราอยู่เนาะ แต่ตรงนี้ไม่มีที่ทำน้ำอุ่นเนาะ พี่เขาบอกว่าถ้าถ้าเราอยากอาบน้ำก็คือต้องเดินไป เลาะตรงนี้ แล้วก็ด้านบนขวามือนะฮะ ก็จะมีอ่าที่ทำน้ำอุ่นอยู่ตรงนั้นนะฮะ วิวคือดีมากนะ นี่เห็นปะ อยากให้ดู วิวที่เราอยู่นี่ เลิศไหมล่ะ
ส่งกำลัง แล้วก็แจ้งเตือนค่ะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะต้องมีการยกระดับ ความปลอดภัย อาคารสถานที่ราชการที่สำคัญป้องกันขัดขวางการปฏิบัติการของฝั่งกัมพูชาที่จะมุ่งสร้างความเสียหายทั้งต่อชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินนี่เป็นรายงานมาจากกองทัพภาคที่สองช่วงเก้าโมงกว่ายืนยันทำลายกระเช้านะคะ
ส่วนเมื่อตอนประมาณสักสิบโมงกว่าๆฮะโฆษกกองทัพบกก็คือเสตอนนะครับพลตรีวินไทยสุวารีเนี่ยก็ออกมาแถลงถึงสถานการณ์ชายแดนไทยเขมร
ค่ะ
ก็ไล่เรียงหลักๆที่เสตอนแถลงวันนี้บนโพเดียมเนี่ยที่เรานั่งฟังแถลงก่อนเข้ารายการใช้เวลาประมาณสัก สิบสาม สิบสี่นาทีเพราะว่าเริ่มแถลงประมาณสิบโมงครึ่งแล้วไปจบประมาณสิบโมงสี่สิบสามบวกลบนะฮะหลักๆก็คือเล่าถึงที่มาของเหตุการณ์ว่าทำไมรอบนี้มันถึงมีการปะทะเกิดปะทุอีกรอบหนึ่ง แล้วก็พื้นที่ไหนบ้างแล้วสรุปทหารไทยเนี่ยบาดเจ็บเสียชีวิตจำนวนตัวเลขเท่าไหร่นะคือกัมพูชาโจมตีไทยยิงใส่ทหารไทยบาดเจ็บสองนายนะฮะเข้าต้นขาหนึ่งแล้วก็อีกนายหนึ่งบาดเจ็บฟกช้ำที่หน้าอกโชคดีว่ามีเสื้อเกราะกันกระสุนนะฮะแต่ขนาดมีเสื้อเกราะเนี่ยก็ยังมีรอยฟกช้ำดำเขียวนะ
ค่ะ
แล้วมันอยู่ใกล้จุด
และทั้งหมดนี้ละกันก็คือแม่ริมนะครับ มันไปเที่ยวไม่ได้ลำบากเลยอะสมมติใครไปเชียงใหม่บ่อยแล้วแบบไม่ได้ออกไปไหนแต่ตรงนี้อาจจะน่าเบื่อใช่ไหมครับ ใส่แม่ริมลงไปในแพลนของคุณด้วย ออกมาสองวันหนึ่งคืนก็ใช้ได้แล้ว หรือใครอยากมาพักใจให้มันเต็มอิ่มเลยเนี่ย มาหลาย ๆ คืนก็แม่ริมยินดีต้อนรับนะจ๊ะนี่คือคลิปที่ผมมาเชียงใหม่เป็นอาทิตย์เลยนะครับ แล้วก็ทำคอนเทนต์ต่างๆเอาไว้เยอะมากยังไงก็ฝากติดตามและอาสาหลวงต่อไปด้วยนะครับจะได้เที่ยวในช่วงฤดูหนาวนี้นะครับ
เอามาทำไมพัดลมเอามาทำไม เปิดไหม ตอนนี้อยู่เขาค้อนะครับทุกคน อากาศเย็นมาก สบายมากขนาดตอนนี้ประมาณ บ่ายสามเนาะนี่ ดูวิวสิ วิวข้างหลัง นี่ แล้วก็เห็นตรงนี้ไหม จุดๆตรงเนี้ย นี่นี่นี่ที่ชี้อยู่ อันเนี้ยก็คือเป็นเต็นท์ของเรานะฮะ ถาบมันจะอยู่ริมหน้าผา แต่เราก็ขยับไป อ่าข้างในหน่อยหนึ่งแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้มันอยู่ริมหน้าผาเกินไปเนาะ นี่นี่ อากาศดีมากๆ ที่นี่เป็นภูสมิงแคมป์นะฮะ ที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม อากาศจะบอกว่าโคตรดีเลยอะ อุณหภูมิประมาณ สิบสาม ถึงประมาณ ยี่สิบ องศาประมาณนั้นเลยเนาะ นี่เต็นท์เรา กลับมาอยู่ที่เต็นท์แล้วนี่
สถานีถัดไปที่เราจะไปกันก็คือจะลงไปทางใต้
สภาพ นี่ ดูวิวกว้างเนาะ
เขาจะติดไปทางทะเล
นี่
นั่งรถทะลุเขาเข้ามาทาง
ทาร์ปของเราแล้วก็เต็นท์ของเราน่าอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างนอก
บางที่ท่องเที่ยว
<laughs>
มันเป็นทางอยู่นะครับรถสายจนไม่
เราเราขยับมาแล้วเมื่อกี้
มากนะ
ขยับขยับออกมาแล้ว เพราะเมื่อกี้มันอยู่ติดกับหน้าผามาก อันนี้เราขยับมาหน่อยนึงเนาะ
ก็คือ
ให้มันไกลหน้าผาหน่อย
มีอูฐจรจัด
นี่
อยู่ตามทางเต็มไปหมดเลยนะครับมองเราแบบหน้างงๆ
feel good มาก
และสังเกตดีๆนะครับว่าอูฐที่เนี่ย
ดูดิ ข้างหลังบรรยากาศ
อูฐหนอกเดียวและแน่นอน
ว้าว
อูฐก็ต้องมีทะเลทรายก่อนหน้านี้เราไปเป็น sand dune นะแต่ว่าที่ต่อไปที่จะไป
three hundred sixty degree and ozone in aroma
ทราย ว่าซาฮา sand dune
กลางคืนเรามาส่องสัตว์กันนะครับทุกคน เพราะว่าเราอยู่ในป่าแล้วก็อยู่บนภูเขาด้วยเนาะ ไปส่องสัตว์กัน ข้างๆเต็นท์เราแหละ นี่เต็นท์เรา ที่นั่งเรา นี่ นี่ เราดูนี่เลย นี่เห็นปะไฟฉายเราอะซูมได้ไกลมากเลยนะ โอ้ อะไรบ้างนะ นี่คือต้นไม้ข้างล่าง เพราะที่เราอยู่นี่เป็นปากเหวเลยนะ ถ้าตกนกคือข้างล่างเลยนะ โอ้ส่องได้ไกลมาก โอ้ ไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่หญ้า ลาก่อนนะคะ พื้นที่ตรงนี้ สำหรับเรากางเต็นท์เมื่อคืน อากาศหนาวมากๆ ดีสุด นี่
ไปอยู่แล้ว ตรงนี้ก็พอแล้วมั้งกูว่า
คนเยอะมาก
ไปดูเซเว่นดีกว่า